พี่น้องครับ น้ำก็ฮอดคือกันแต่ว่ามันมีตัวปก จะ บอกได้เลยว่าเวลาเฮาดักกุ้งต้องวางแบบใดหรือว่าต้องมีปลามีหยังบ่ยามมื้อเว้นมันเกี่ยวกันครับพี่น้องครับ เอาหญ้าปกไว้นี่บ่ พูด สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันครับช่อง Esan bantidcee ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาดักกุ้งมื้อนี้ดักกุ้งน้ำแห้งครับพี่น้องครับ น้ำเริ่มขอดบ่อแล้วสิมีกุ้งเข้าบ่มื้อนี้เดี๋ยวถามมารับชมกันครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมไม่เห็นแย่พี่น้องเบิ่งน้ำครับ นี่เป็นหัวอาหารปลาดุกที่ว่าผมแช่ไว้แล้ว ผมสิผสมไข่ไก่หน่วยหนึ่งครับแล้วก็ ห้ำที่เหลือซ้ำนี่มื้อนี้เน้นอาหารปลาดุกครับพี่น้องครับมันสิเข้าบ่ เข้าหลายบ่ บางคนว่าใส่อาหารปลาดุกเข้าหลายเด้แต่ว่ามื้อนี้ ผมสิใส่อาหารปลาดุกเป็นสัดส่วนหลายครับมื้อนี้เฮ็ดแบบเปียกครับมื้อนี้ แบบเปียกก็หมายความว่า เดี๋ยวผมสิคนเข้ากันเลยแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆครับผมสิบ่ใส่ในผ้าเขียวผ้าแยงสิบ่ห่อใส่กันก็คือคั้นให้มันเข้ากันแล้วก็สิโยนเป็นปั้นๆลงเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวผมสิคั้นพี่น้องเบิ่งก่อนแล้วก็จังมาถาเบิ่ง ว่า ตอนยามกุ้งสิเข้าหลายบ่ ครับ ไข่จักหน่วยหนึ่ง น้ำปลาดุกเก่าครับพี่น้องครับ พอดีมัน ถืกน้ำระบาดนี้ดีถุงมันหัวครับมันขึ้นทรงคือสิขึ้นขาวๆอาจสิว่าเป็นขึ้นลากก็ว่าได้ แต่ว่ามันสามารถใส่ได้คือเก่าครับพี่น้องครับเอามาคั่น ใส่กันเลย นี่ มีกลิ่นหอมคือเก่าครับพี่น้องแล้วก็ออกกลิ่นคาวๆจังหน่อย เป็นง่ายๆครับพี่น้องครับสูตรนี้เฮ็ดง่าย คั่นมันเข้ากันเลยครับแล้วก็ปั้นก็สิโยนลงเลย โอเคครับเดี๋ยวมาถ่ายเบื้องตอนใส่แล้วก็มาถ่ายรุ่นตอนยามครับพี่น้องครับ นี่โอเคครับพี่น้องครับ ผมปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้แหละ แล้วก็ดีโยนใส่ก้นมุ้งเลยครับ โอเคครับไปเบิ่งกันครับ เอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ น้ำขอดครับพี่น้อง น้ำขอดแล้วก็กุ้งมันสิขอดบ่มันสิมีกุ้งบ่เพราะว่า ไม้นี่โดนทางเหินมาดนแล้วครับพี่น้องบ่ได้ดักดนแล้ว โอเคครับมาถาลุ้นกัน อันนี้เป็นเหยื่อเก่าผมสิบ่ออกผมสิโยนลงเลยผู้ใดที่เป็นเหยื่อเก่าก็ใส่เหยื่อเก่าไปนำ ผู้ใดที่ว่าบ่มีเหยื่อก็สิเพิ่มเติมเข้าไปครับพี่น้องครับ เนี่ยอยากเปียกเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ผมยัดใส่ก้นมุ้งเลยครับแบบนี้เลย โยนลงเลยครับพี่น้อง ไปครับหลังต่อไปครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง เอามาให้กำลังใจในเด้อครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมมื้อนี้ผมดักว่าหลายชั่วโมงครับพี่น้องครับผมดักจาก3ชั่วโมงคือเก่า คือยังคลิปที่แล้วครับคลิปที่แล้วก็ค่อนข้างได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินยามวันหยุด มาถารุ่นกันครับพี่น้องครับ น้ำขวดกุ้งสีขวดน้ำบ่ มีกุ้งเขาบ่ มีเนี่ยเก้าหอมมีเนี่ยเก้าหอมตัวนี้ ดักใกล้ๆกันครับพี่น้องครับ โอเคครับยังไงมาถารุ่นนำกันครับมื้อแลงครับ มื้อนี้ผมใส่ให้วินดักให้พี่น้องเบิ่งซับนี้ก่อนครับพี่น้องครับจังไดก็เป็นแนวทางให้พี่น้องไปหาอยู่หากินครับสูตรเนี้ยดักกุ้ง บ่มีสูตรที่ตายตัวครับพี่น้องครับสูตรใดดีเอาสูตรนั้นมาลงครับ ไปครับมื้อแลงเจอกันครับ โอเคครับพี่น้องครับ ได้เวลาแล้วครับหลังจากดักกุ้งไว้เมื่อเช้า 3-4 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ4 ชั่วโมงจะแรกว่าสิดัก3 ชั่วโมงครับพอดีเบียนตุลามา ประมาณ4 ชั่วโมงครับแดดลมลมตกมาถาเบิ่งว่ากุ้งสีเขาบ่ครับ มื้อเช้าผมใส่สูตรไข่ผสมอาหารปลาดุกครับเน้นเป็นอาหารปลาดุกเป็นหลักครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิยามจากฟังพุ่นมาเลยครับพี่น้องครับยามมาเบิ่ง มื้อนี้ผมสิมานบ่ โอเคครับพี่น้องครับไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ ถ้ามื้อนี้ผม มีใบไม้ปกอยู่ประมาณ 3-4 หลังนะครับพี่น้องครับมาถามเบิ่งว่าใบไม้ปกกับโล่งๆแบบนี้โล่งๆสีเขาบ่ มื้อนี้น้ำขวดครับแต่ว่าสิมีกุ้งเขาบ่กุ้งสิขวดบ่เบิ่งกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ ไปบอกไป โอ้ยน้ำคือห่อนเลยเนาะ ตายแล้ว น้ำห่อนครับพี่น้องครับ น้ำอุ่นเลยเหรอ โอ้ตัวกุ้งไหม บักหอยเขาครับพี่น้องครับ ตัวกุ้งตัวนี้ บักหอยเขาครับ กุ้งมีอยู่เด้แต่ว่า บ่หลายครับพี่น้องครับ เงียละลายเบิดเลย โอ้สิได้ไปคัดบักหอยอีก ส่วนหลายเป็นบักหอยครับกุ้งน้อยเดียวไปหลังต่อไปครับพี่น้อง ได้ว่าดักกุ้งบ่ถือบักหอยเบิ่งเอาโลด บักหอยอยู่ไสครับมีมันก็เข้าเบิดครับพี่น้อง บ่มีสูตรเด้อสูตรบ่ให้บักหอยเข้า โอ้น้ำฮ้อนครับ น้ำคือฮ้อนจัง โอ้ มานแล้วบาด มานแล้วมานแล้วอันนี้คือหลังของโลกเด้อครับพี่น้องหลังของโลกเขาบ่ได้ใส่หยังเลย บ่ได้เอา ใบหญ้าใบยูมาปิด น้ำร้อน มา สดๆใสๆครับ ไปครับหลังต่อไปครับพี่น้องครับมื้อนี้ไปเร็วๆนี่หน่อย น้ำร้อน น้ำเป็นหยังคือร้อนเนาะ ดักกุ้งก็ต้องถือกุ้งด้วยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมีอยู่ กุ้ง โอเคครับพี่น้องครับเขาสามหลังถือว่าได้เติบหนึงแล้วได้น้อยหนึงแล้ว จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามผมนำครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับ ไปครับ นี่ครับช็อตเด็ดครับ อันนี้ลังหนึ่ง เอ้า โอ้นึกว่ามันเสียนี่ลังหนึ่งครับอยู่ใต้ใบเผาครับ อยู่ติดกันเลยเด้อพี่น้อง ถ้าเขาเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย โอ้ยดังหอนแท้เนาะครับ แม่นกุ้งสิมาอักอยู่หัวมุมก็บอกว่าถึงนี่กัน มากล้องมาเบิ่งใกล้ดูบัดนี้คือทางสุดเลย ได้คัดอยู่ได้คัดอยู่ หลายอยู่ดิครับ บ่แม่นน้อยๆ ดิ นี่หลังหนึ่งอยู่ใต้ใบพร้าวนี่ อันนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดเด้อครับพี่น้องครับ มีแต่ผมเลยเฮ็ด ใส่กุ้งใกล้ๆ กัน สองหลัง ชั่นแล้ว เห็นบ่นั่น เห็นบ่ตัวนี้ เห็นบ่นั่น โอ้ย สุดยอดเลย <laughs> พี่บ้าเฮ็ดบาดนี่เขาสิว่าพี่บ้าเนาะ นี่ มันมีตัวปกครับพี่น้องครับ น้ำก็ฮ้อนคือกัน แต่ว่ามันมีตัวปก ก็บอกได้เลยว่าเวลาเฮาดักกุ้งต้องวางแบบใด หรือว่าต้องมีปลา มีหยังบ่ยามมื้อเว็น มันเกี่ยวกันครับพี่น้องครับ เกี่ยวกันเบิด แต่ทำเลในการวางความ นี่เห็นชัดเจน ตัวมีหญ้าปกกับบ่มีหญ้าปก นะ ไป หลังต่อไปครับ นี่หลังนี้ปกคือกัน โอ้ ปลาที่ตาย นี่มีหญ้าปกเด้อพี่น้อง มีหญ้าปก เขาบ่ นั่น เห็นบ่ โอ้ย
ต้องมาใส่กลางคืน อากาศจั่งเย็น
แม่น ต้องมาใส่กลางคืนครับพี่น้องครับ นี่มันน้ำอุ่นเลยล่ะ เดี๋ยวผมจับเบิ่งน้ำอุ่นเลย บ่น้อยเด้นี่ แม่นเปียเลยนี่ เห็นบ่ อู้ เอ้ย ช่วงเวลา 4 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิด แน่นทีบเลย มันหมานครับพี่น้องครับ ไปครับ หลังต่อไปครับ เปรียบเทียบใส่กันเลยครับพี่น้องครับ ทั้งที่ว่าเฮาบ่ได้เอาหญ้าปกนี่มันเข้าบ่ได้ บ่มีหม่องตัว อันนี้หน้าปากตัวเด้อ ตรงนี้อยู่ผมแม่ง อู้ บ่น้อย นี่ก็บ่น้อย กุ้งตัวใหญ่ เดี๋ยวสั่นให้พี่น้องเบิ่ง มีอยู่ครับเห็นบ่บ่มีหญ้าปกครับพี่น้องครับบ่มีหญ้าปกก็สิประมาณนี้แหละโอเคครับเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้องครับ อันนี้ผมเอาหญ้าปกไว้ จะขึ้นลอยออกไปบุ โอ้ฮ้อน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 บ่ไหว ฮ้อนปานนี้ มีกุ้งอยู่ครับ แต่บ่หลายบ่หนาเด้อครับ บ่หลาย หลังนี้บ่หนาพี่น้อง ไปครับหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย หลังนี้ผม เอาหญ้าปกไว้นี่บ่ พูด โอ้ย อัศจรรย์กุ้งพี่น้อง แน่นๆเลย นี่แหละครับแต่มันมีโฮมกุ้งกับกุ้งกะจิมาหาโฮมครับ เปรียบเทียบได้เลยพี่น้องเวลาดักยามมื้อเว้นก็นำปลาหญ้าครับพี่น้องครับปลาหญ้าอย่างเดียวคันบ่ใส่ปลาหญ้ามันสิบ่ค่อยเข้าครับพี่น้องครับใส่กลางเว้นดักนำปลาหญ้าอย่างเดียวเลยโอเคครับมื้อนี้ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับจังใดท่านที่ชื่นชอบครับ การหาอยู่หากินอีสานพื้นบ้านเฮาจังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมนำครับ มีลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ